สวัสดีครับทุกคนผมมีหนึ่ง mindset ที่น่าสนใจนะมาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังนะครับ วันนี้ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะเพิ่มความเสี่ยงรู้ไหมครับ เราควรจะเพิ่มตอนไหนหนึ่งในคำแนะนำของคุณมาร์ควีสตีมนะครับเขาได้แนะนำว่านักเทรดส่วนใหญ่นะครับจะพลาดอยู่หนึ่งเรื่อง คือเขาจะรีบเพิ่มความเสี่ยงเวลาที่เขาชนะต่อเนื่องมาเรื่อยๆ และนั่นแหละครับจะทำให้เราไปสู่เรียกว่า worst case ของการเทรดในทันที และคนสัมภาษณ์เขาก็ถามว่าแล้วเราควรจะเพิ่มความเสี่ยงเนี่ยตอนไหนกันแน่ คุณมาร์คเขาแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเพิ่มความเสี่ยง คุณควรจะเพิ่ม lot size ก็ต่อเมื่อพอร์ตของคุณได้โตขึ้น สองถึงสาม เท่าแล้วเท่านั้น เพื่อให้การแพ้หรือการชนะที่เกิดขึ้นจะไม่ได้ส่งผลกระทบกับจิตใจของเรานั่นเองครับ และนั่นจะทำให้เราดูแลพอร์ตของเราได้ดี และสามารถชนะตลาดได้ในระยะยาวนั่นเองครับ วันนี้ลองดูนะครับว่าปกติแล้วเราเพิ่มความเสี่ยงกันตอนไหน ลองเช็คกันครับ